งานเราก็อยู่ภาคกลางก็โทรอัปเดตกันทุกมืออยู่นะครับว่ามันมีแบบใดอหยังเสียสีเฮ็ดหยังกับปรึกษาหารือกัน อันอัธชัยก็สิเอารถฮุนไดไปโรงพยาบาลแม่นบ่
น่าจะเอาหุ้นใดไปครับ
บีอาเสียว บี เอ็ม ไปติสัน
บ่ครับ
สิไปรถหยัง
คันขนาดเดียวหุ้นใดไปก็หาไปส่งอยู่หน้าบ้าน
สิไปเอารถเจ้าของบอกกับอาจเอาหุ้นใดไปก็ได้ไอ้ไอ้สิเอา ไอ้สิเอารถเก๋งไปดอกสิเอาอันผ่านไป โอ้นี่เดี๋ยวชีวิตน้ำกลน <laughs> โอ้ยเฮียนก็ได้ สุยไปสุยมาอยู่พี่น้อง เพราะว่านี่ล่ะ แต่ก็ดีอยู่ดิมีแนวเฮ็ด โอ้ยพ่อใหญ่แม่ใหญ่เอ้ยเบิ่งเฮียนให้ลูกให้หลานเด้อ คนรวยของเฮาเบิ่นกะยากคือกันล่ะพี่น้อง เฮาก็ส่ำนี่ล่ะผู้เพิ่นเฮ็ดหลายกว่านี้เพิ่นก็สิยากไปกว่านี้ อ่ะ
พี่เดี๋ยวไปโต๊ะอาหารเลย
เหรอ
เดี๋ยวเขาไปเจอเราที่
ร้านกาแฟกาแฟไม่ไปเหรอ
เดี๋ยวเขาไปเจอเราที่นู่นเลย
อ๋อก็
ทีเดียว
โอเค อันนี้เป็นรถลุงวิทย์บ่เนี่ย เอากระเป๋าพี่ล่ะพี่โอ เอากุญแจมาแตะหน่อย มัน รถมันก็สิคือคนแหละมันเริ่มล้วนแล้ว ปกติกุญแจอยู่ใกล้ในระยะแบบ ห้าเมตรมันก็เปิดได้แล้ว มันจะสร้าง แต่ท้ายที่สุดแล้วสี่เท้ายังรู้พลาดนักปราชญ์ยังรู้พลั้งแต่ถ้าเราไม่ทำอะไรเลยเราก็เหมือนเกิดมาแบบ
ต้องปิดประตูรั้วไหมอ่ะ
ปิดนะเดี๋ยวพี่โอค่อยขึ้นก็ได้โอเคครับ K เอ่อ เอ บี เอ็ม บ่ เอ บี เอ็ม นี่น่าจะเป็นช่วงกลางเดือนนะครับแอนใหม่บอยจะเป็น อี พี ที่แปดนะทุกคน ก่อนเปิดวงจะจัดอีกอยู่ อี พี หนึ่งที่จะมีแอนอรดีบอยสิริชัยแล้วก็ใหม่พัชรี แต่ตอนนี้เราเอา อี พี ที่เจ็ดก่อนนี่แม่นกน้อยนี่มาต้อนรับท่านก่อน ลืมปิดไฟไหมผมจะกลับมาอยู่ครับ ผมสิกลับมาอยู่ ไปพา ไปคุยกับเจ้าของ บริษัทนำเข้าเมล็ดกาแฟบริษัทไอ ไม่ใช่นำเข้าบริษัทที่เขาคั่วกาแฟเขาที่เขา จะส่งกาแฟให้เรา เสื้อซื้อล่วงหน้าเลยลิ บอจะเปิดปิดไฟบ้าน พอผมเปิดไว้เปิดไว้รถบ่เป็นหยังดอก หูแจ้งตาใสในยาอยู่มืดอยู่นั่นไรถบ เปิดไว้หลอดเดียวนึงพี่น้อง ดีที่ไม่รวยก็เลยยากไม่อันนี้ก็ไม่ได้รวยนะแม่ ผมกำลังจะบอกว่าจะรวยยากดีมีจนทุกคนจะต้องดิ้นรนมันก็ดิ้นรนใครดิ้นรนมันที่แตกต่างกันนั่นแหละ
ครับอ่าวันนี้ที่ผมจองเอาไว้สามคนนะครับ ของคุณโอครับ ครับผมจะถามว่าวันนี้ห้อง private มันว่างไหมครับ อ๋อลูกค้า อ๋อ อ่ะโอเคถ้างั้นไม่เป็นไรพอดีว่าจริงๆจะมีมีแขกมาเพิ่มมา แต่ว่าอาจจะ แต่ว่าอาจจะสวนกันผมไม่รู้เขาจะนั่งนานไหมไม่เป็นไรครับเดี๋ยวของผมเดี๋ยวเอาไปสี่ไปไว้ก่อนแล้วกันครับ ได้ครับผมโอเคขอบคุณครับ ครับ